ใช้คำว่ายิ่งกว่ามั่นใจดีกว่าค่ะ
อืม
ถ้าหนิงตัดสินใจว่าหนิงจะฟ้องแล้วอะ หนิงก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่หนิงมีอยู่ในมือ มันเป็นสิ่งที่ที่ ที่มันเป็นประโยชน์กับหนิง เรามีธงในการที่เราจะฟ้องร้องค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่ นะวันนี้คือ หนิงเองก็พอเวลามัน เราคนเราจะมีธงอยู่แล้วเนาะว่าเรามีธงในการที่เราจะฟ้องร้องค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่ แต่พอเวลาที่ ที่เวลามันผ่านไปอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบ คุยกับพี่ๆบอก จบๆมันไปมะ
อืม
เหนื่อย แต่ทุกครั้งที่มันจะจบๆไปไหมเหนื่อย
ครับ
มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะกลับมาธงเดิมกันแล้วกัน
อืม
ก็ก็แบบนั้นค่ะ
อืม
มันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยมา มาไม่รู้กี่รอบละ พอจะจบจะจบให้ก็อืมกลับมาธงเดิมแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แสดงว่าทุกครั้งที่พอพี่หนิงจะรู้สึกว่าพอแล้วไม่อยากอะไรแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำไปกระจี้อีกใช่ไหมฮะว่า อ่ะกลับมาทงเดิมดีกว่า
เออคุณหนิงต้องตอบอะครับ
ใช่ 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 มันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีประเด็นใหม่เกิดขึ้นเหรอครับพี่หนิงหรือว่ายังไง
คือ คือใน ในประเด็นว่ามันเป็นเรื่องราว มีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย หนิงขออนุญาตว่าหนิงไม่ ไม่ไปลงรายละเอียดแล้วกัน ก็เอาเป็นว่า หนิงก็ยังเป็นธงเดิมของหนิงอยู่
ครับ
นะคะ เอ่อ อย่างวันนี้เนี่ยทางเขาไม่มาเนี่ย เขาก็คงมอบหมายบางอย่างให้ทนายเขามาเจรจา ซึ่งสิ่งที่เจรจา กันมา มันก็ ถ้าทุกคนรู้ก็คงรู้สึกว่า หือ
อืม
หนิงเองหนิงนั่งอยู่หนิงก็ หือ
อืม
แล้วหนิงก็กลับไปที่ธงเดิมของหนิง
อืม
ทางทนายเขาว่ายังไงบ้างคะพี่หนิง
หนิงก็สงสารทนายเขาเหมือนกันนะ ทนายเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็เข้าใจความรู้สึกของเราทุกอย่าง
ค่ะ
แต่อยู่ในหมวกของทนายเขา
อือหือ
เขาก็พยายามที่จะเจรจาให้มาพูดคุย ซึ่งหนิงก็บอกว่าหนิงรอได้ถึงเย็นนะ
อืมอืม
หนิงรอได้ถึงเย็น
จ้ะ
อือหือ
แสดงว่าข้อข้อเสนอเขาไม่ work ไม่ไม่ดีเหรอ
โดยในรายละเอียดอะค่ะ หนิงขออนุญาตไม่ ไม่ไปลงในรายละเอียดละกัน
จ้ะ
แต่ในส่วนของหนิง หนิงก็คงยังอยู่ในธงเดิม ซึ่ง มันก็เป็นธงที่สมเหตุสมผล
อืม
กับสิ่งที่ เขาคือส่วนหนึ่งที่ทำให้หนิงต้องสูญเสียครอบครัวเขา
อืมแสดงว่าพี่หนิงรู้สึกว่าอีกฝ่ายตตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีความรู้สึกสำนึกหรือว่าอยากจะขอโทษพี่หนิงจากใจใช่ไหมฮะ
อือหือ อยากจะเคลียร์จริงๆอะไรเงี้ยรับผิดชอบ
หรือรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ พี่จำกรณีน้องน้ำหวานได้ปะ
อืม
ที่เป็นข่าวเมื่อ
นานมาแล้ว
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
จนตอนนี้หนิงกับน้ำหวานอะ กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
อืม
แล้วก็ วัน วันที่ วันที่หนิงจะชนะทุกอย่างแล้วด้วยอะ ดันเป็นวันที่หนิงยกทุกอย่างให้เพราะนั่นคือสิ่งที่หนิงทำ
อืม
น้องน้ำหวานทำให้หนิงเห็นว่า เขาน่ารักอะ
อืม
แล้วเขาจริงใจ ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นน้องสาวที่ดีของหนิงคนหนึ่ง
อืม
คือคนเราทุกคนนะคะ มันผิดพลาดกันได้ทุกคน หนิงเองหนิงก็ไม่ใช่คนไม่เคยผิด
อืม
ทุกคนผิดพลาดกันได้หมด เมื่อผิดพลาดแล้วอะ แล้วถ้าเราอยากจะแก้ไข เราต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ด้วยความจริงใจและยอมรับความผิดจริงๆ ไม่ใช่พยายามที่จะโทษว่า เป็นเพราะอย่างนู้น เป็นเพราะอย่างนี้ เป็นเพราะแบบนั้น เพราะว่าถ้ามันมี attitude แบบนี้แล้วอะ เรื่องราวมันก็ไม่มีวันจบ แล้วมันยิ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย รู้สึกเจ็บปวด ค่ะ
เงื่อนไขที่ทางโน้นต้องการนะคะมันทำ
หนิงขอไม่ลงรายละเอียดลึกในเงื่อนไขแล้วกันนะคะเพราะว่า
กกยังไงกำลังจะถามว่าพอเขาเงื่อนไขเขาเป็นแบบนั้นอ่ะมันทำให้การสู้คดีหรือในการให้ทำให้คดีเนี้ยมันยากขึ้นหรือมันมีปัจจัยอะไรยังไงบ้างอะ
สู้คดีก็คงไม่ยากอะนะครับ การดำเนินคดีไม่ยากเพียงแต่ว่า เอ่อ เมื่อเขาไม่ตกลงด้วยนะครับ การดำเนินคดีอาจจะต้องระมัดระวังขึ้นนะครับ ก็ ก็เป็นปกติของทนายอยู่แล้วครับ
อืม
ในส่วนกฎหมายนะครับ
วันที่สี่จะต้องสืบพยานไหม
เอ่อ สี่ ตุลาครับ ต้องสืบพยานครับ
เออ เออ
ค่ะสี่ ตุลาหนิงสืบพยานในตอนเช้า
ครับ
ทางคู่กรณีหนิงสืบพยานในตอนบ่ายค่ะ
อื
แยกกันสืบเหรอครับ
ม
ค่ะ
อืมอืม
ในส่วนของพี่หนิงเองก็มั่นใจในตัวทั้งหลักฐานพยานต่างๆเลยใช่ไหมครับ
หลักฐานทุกอย่างของเรา แน่น ใช่ไหมแม่
<chuckles>
ใช้คำว่ายิ่งกว่ามั่นใจดีกว่าค่ะ
อืม
อืม
ถ้าหนิงตัดสินใจว่าหนิงจะฟ้องแล้วอะ หนิงก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่หนิงมีอยู่ในมือ มันเป็นสิ่งที่ ที่ ที่มันเป็นประโยชน์กับหนิง
อืม
แล้วที่สำคัญคือ กฎหมายอ่ะ มันก็ชัดๆอยู่แล้ว
อืม
แล้วทนายหนิงก็เก่งมากด้วย
อืม
สองครั้งที่เขาไม่มาสองครั้งที่เขาไม่มาพี่หนิงคิดว่าเป็นเพราะเขาไม่กล้าเจอหน้า
รอเหรอครับ
สู้หน้าเราด้วยไหมคะ
หรือสู้หน้าหรือว่ายังไง
อันนี้หนิงไม่ทราบได้ค่ะ หนิงไม่สามารถที่จะไป ไป ไปคิดแทนเขาได้อะ อืม แต่สมมุติถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวหนิง
อืม
ต่อให้หนิงเป็นคนผิด
ครับ
หนิงก็จะเดินไปแบบ เหมือนทุกครั้งอะที่หนิงผิดอะพี่ๆ
อืม อืม อืม
แล้วพี่ๆก็มารุมสัมภาษณ์หนิงอะ หนิงก็จะเดินไปแบบว่าหนิงผิดค่ะ
อืม
หนิงขอโทษค่ะ
อืม
เนี่ยหนิงก็เป็นแบบนั้นทุกครั้ง
พี่หนิงครับ อย่างอย่างก่อนหน้านี้ทางทางตัวพี่ย่าเองเขาก็เหมือนเขาฝากทางพี่ย่ามาใช่ไหมฮะ ตอนนั้นพี่หนิง รับรู้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อันเนี้ยต้อง ต้องขออนุญาตแก้ข่าวแทนพี่ย่าด้วยนะ มันก็มีกระแสบางกระแสไปโจมตีพี่ย่าว่า พี่ย่าไม่เป็นคนว่ามาเป็นคนกลางทำไมทั้งๆที่พี่ธัญญาก็อยู่ใน
อืม อืม
อยู่ในเวเดียวกับหนิง ทำไมถึงไม่เข้าข้างหนิง
อืม
ซึ่งหนิงต้องบอกว่าพี่ย่าเป็นกำลังใจและ support ให้หนิงเสมอเสมอตลอด พี่ย่าแค่นำ นำสิ่งที่เขาต้องการขอร้องมาบอก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันก็คืออยู่แค่การตัดสินใจของหนิง และ พี่ย่าก็จะพูดกับหนิงว่าพี่แค่บอกสุดท้ายเราก็ดูกันไปทั้งพี่ก็ต้องดูหนิงเองก็ต้องดูว่าเจตนาเป็นยังไงเพราะเอาจริงๆถ้าเป็นตัวพี่พี่ก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
อืม
อ่าพอพี่ก็ก็โดนมากับตัวแต่พอเราอ่ะพวกเราอ่ะตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในเวที่เราเป็นเด็กอ่ะแล้วเราจะฟาดฟันเอาชนะอย่างเดียวอ่ะมันก็อยู่มันเราก็โตขึ้นแล้วอ่ะคือถ้าถ้าคนที่ทำผิดแล้วพร้อมที่จะรับผิดอย่างจริงใจแล้วพยายามที่จะแก้ไขอ่ะถ้าเราจะไม่เปิดโอกาสให้เลยอ่ะเราก็จะดูเป็นคนแบบอยากจะเอาแต่ชนะอย่างเดียวอ่ะวันนี้เราเป็นแม่ของลูก
อืม
จะสอนลูกให้ได้ดีอ่ะเราก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขตัวเราอ่ะให้ดีในหลายๆเรื่องซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนดีแต่มันคือมันคือเราพยายามจะเรียนรู้และทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้
อืม
การ
ค่ะ
อืม
การที่เขาอยากขอโทษอะค่ะมันมันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเพียงพอไหมอะคะมัน
คำขอโทษแบบเพียงพอไหม
ตอนนี้
อืมเพียงพอกับสิ่งที่เราสูญเสีย
คืออย่างที่หนิงบอกว่าคำขอโทษอะเพียงพอไหมมันไม่เพียงพอหรอกค่ะแต่ถ้ามันเป็นการขอโทษและการที่พยายามทุกอย่างอย่างจริงใจที่หนิงสัมผัสได้ว่ามันไม่แอบแฝงอะไรเลยอะยกตัวอย่างง่ายๆคือจากคู่จากคดีเก่าหนิงอะ
อืม อืม
วันนี้หนิงบอกเขาคือน้องที่หนิงรักคนนึงอะอันนั้นอะเพียงพอ
อืม
แต่กว่าจะมันจะไปถึงจุดนั้นได้อะคุณคุณก่อนอื่นอะทั้งคู่เลยอะทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงคุณต้องสำนึกในความผิดของคุณก่อน
อืม
ถ้าตราบใดที่คุณไม่สำนึกในความผิดของคุณสิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นมันก็จะยืดเยื้อกันต่อไปแบบนี้เพราะ
อืม
อย่าง
ว่าหนิงเองหนิงจะไม่คุยแล้ว
ค่ะ
พอคุยแล้วเนี่ยทุกอย่างคือมันทำลายความรู้สึกหนิงฉะนั้นเมื่อทุกอย่างมันทำร้ายความรู้สึกหนิงเนี่ยหนิงก็ให้กฎหมายเป็นตัวจัดการแล้วแล้วหนิงก็หนิงก็จะได้ถอยออกมาอีก step หนึ่งไปสร้างพลังงานดีๆที่จะต้องทำอะไรดีๆดีกว่า
อย่างในวันที่สี่นี้คือเขาต้องมาเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถ้าเขาไม่มาเขาก็แพ้คดีเลย
อืมไม่มาไม่ได้แล้วอืม
ถ้าไม่มาทำไมนะ
ครับผม
ก็คือจะตัดสินไปเลยใช่ไหมครับ
ฮะถ้าไม่มาคือมีโอกาสแพ้คดีครับเพราะว่าเขาไม่สืบพยาน
อ่าฮะ
นะครับ
คือไม่มาคือแพ้เลยว่างั้นเถอะ
โอกาสแพ้คดีมีเลยครับเพราะว่าเขายังไงเขาต้องมาครับเพื่อมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เรากล่าวอ้าง
อืมอืม
ขอขออนุญาตค่ะ
เออเขามีสิทธิ์ชนะ
มีข่าวว่าทางพี่จิมเป็นคนหาทนายจัดให้ทนายให้ทางนั้นจริงหรือเปล่า
น่าจะไม่มา
สี่ตุลา
จริงๆคำถามนี้ควรควรไปถามพี่จิมเนาะเพราะถ้าเป็นคำถามมาจากหนิงแล้วหนิงเป็นคนตอบมันก็จะบอกว่าแล้วเธอมีหลักฐานอะไรแล้วถ้าหนิงบอกว่าหนิงมีพยานบุคคลล่ะเขาก็จะบอกว่าบุคคลนั้นโกหกเอาเป็นว่า
อืม
ไปถามคุณจินแล้วกันแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนิงเจ็บปวดมากที่สุดอะ
ก่อน ก่อนหน้านี้มีมีภาพออกมาที่รูปครอบครัวครับพี่หนิงอันนี้เป็นสถานการณ์ประมาณไหนครับกับน้องขออนุญาตได้ไหมครับ
คือ ทุกคนก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่า ในส่วนของประเด็นครอบครัวหนิงพยายามทำทุกอย่าง ในหน้าที่ของการเป็นพ่อเอ่อทั้งเป็นทั้งพ่อนะและก็เป็นทั้งแม่ของน้องนิรินทร์ให้ดีที่สุดในวันนี้ และก็พยายามที่จะ ดึงทุกๆอย่างให้ สถานการณ์ที่เด็กคนหนึ่งเนี่ย ที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรแต่เขาต้องมาเจอกับ กับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในครอบครัว ให้เขาได้อยู่ใน ในสถานการณ์เดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่ไม่กระทบกับใจเขามาก นั่นคือสิ่งที่ แม่คนหนึ่งพยายามที่จะที่จะต้องทำให้ดีที่สุด แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากเขาเองเป็นคนโพสต์รูปนั้นแล้วเขาก็ invite collab มาที่หนิงเพราะเวลาหนิงโพสต์รูปอะไรเขาหนิงก็จะ collab ไปที่เขาหนิงก็ปฏิเสธไม่ได้ที่หนิงต้องกด accept แล้วรับ
เขา เขาได้ถามก่อนไหมครับพี่หนิงว่า คุณแม่คะขอแบบโพสต์รูปนี้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถามค่ะ
ถามก่อน
ถามก่อน น้องเป็นเด็กที่ยิ่งน้องเป็นเด็กที่สตรองแล้วแข็งแรงเท่าไหร่ พวกเราทุกคนยิ่งต้องแบบ แคร์ความรู้สึกเล็กๆของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด เชื่อเถอะว่า ไม่ว่าหนิงจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่หนิงจะตัดสินใจช้าๆอย่างมีสติ แล้วให้กระทบกับลูกให้น้อยที่สุด เพราะ เขาต้องมาเจอการเปลี่ยนแปลงในทุกๆเรื่องแบบที่ ที่เขา เขาไม่มีความจำเป็นจะต้องมาเจอเรื่องนี้มันคือเรื่องของ ผู้ใหญ่สองคน แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้คำว่าครอบครัวเมื่อผู้ใหญ่สองคนมีปัญหากันมันก็ย่อมส่งผลกระทบถึงเด็ก โดยปริยาย เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไว้นัดกันใหม่ขอหนิงแบบว่า พูดคุยทำความเข้าใจ กับลูกหนิงให้มันให้มันชัดเจนกว่านี้หนิงหนิงไม่หนีพวกพี่จริงๆเพราะหนิงก็ยังต้องพึ่งพวกพี่อยู่ ในหลายๆเรื่องเราเชื่อว่าพวกพี่ก็ ทุกคนก็มา มาด้วยความที่หนิงรู้แล้วไม่มีใครจี้อะไรหนิงเลยอ่ะอืม แต่ทุกคนก็อยากได้คำตอบมันเป็นหน้าที่ของพวกพี่แต่หนิงก็ขอเวลาหนิงหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วหนิงจะตอบ